สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 30 นะคะ EP นี้เนี่ยเค้กก็จะมาอ่านไพ่เหมือนเดิมนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่อง แต่วันนี้ความแปลกไปก็คือเค้กอยากจะเปลี่ยนมาอ่านไพ่ Oracle นะคะ ที่ไม่ใช่ไพ่ทาโร่ก็คือไอตัวเนี้ยแหละเนี่ย วันนี้จะใช้สำหรับนี้นะ Romance Romance Angel นะคะที่เราใช้กันเพื่อแบบดูสถานะอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะมีแบบ honeymoon มี this could be the one มี soulmate มีแบบว่า separation codependency อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันจะมีอยู่ แล้วเค้ก คือ 2-3 วันมาเนี้ยรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอตัวเนี้ยมันสามารถใช้เล่าเรื่องได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่รู้สึกว่า เขาน่าจะสื่อสารอะไรกับเราได้ในแบบที่ไพ่ทาโร่ ก็สื่อสารได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นสื่อสารความรู้สึกสื่อสารพลังงานอะไรเฉยๆอะไรเงี้ย เคก็เลยคิดว่าลองอ่านดูน่าจะสนุกดีอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูแล้วกันเนาะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เคก็จะอ่านเหมือนเดิมอะค่ะ ตัดมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านแบ่งเป็นความรู้สึกเขา การที่เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง แล้วก็เป็นความรู้สึกคุณ คุณมองความสัมพันธ์นี้ยังไง คิดยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวของ คุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้ามันใช่มันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีต ปัจจุบันนี้ หรือว่าอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวลองมาฟังดูเนาะ ขออนุญาตสับก่อน อันนี้เคสก็จะอ่านกลับหัวด้วยนะคะ แบบที่ reverse แบบที่อ่านไพ่ทาโร่เลยเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะมาตัดออกครึ่งนึงเนาะ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราอ่านกันนะคะ ไปเลยดีกว่า ดูซิวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร โห Healing Family Issue นะคะ ตัวเขาเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ เขาอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ มีการ เลิกลากันของคุณพ่อกับคุณแม่ หรือว่าอยู่ในครอบครัวที่มีการ ใช้ความรุนแรงหรือว่า มีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างทำให้เขา มี issue มีปมในใจบางเรื่องเกี่ยวกับการ สร้างครอบครัวหรือว่าการที่จะมีคนรักหรือว่าแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นปมที่อยู่ในใจตั้งแต่เด็กๆ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณพ่อเคยทำกับคุณแม่เขา หรือว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับคุณพ่อเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันมี เนี่ยเป็นผู้ชายนั่งอยู่ คือมันมีผลต่อตัวเขา ความสัมพันธ์ของพ่อกับเขาอ่ะมีผลอะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์ของเขาในอดีตตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีผลอะไรบางอย่างส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณ ส่วนตัวคุณเองอะ คุณอยากสร้างครอบครัวเขา แต่ว่า engagement มันกลับหัว มันไปต่ออีกขั้นหนึ่งไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าตัวเขายังมีเรื่องของ ปัญหาตรงนี้อยู่อะค่ะ ในใจลึกๆ เขาอาจจะ บอกคุณว่าเขาไม่อยากแต่งงาน แต่เขาอยากอยู่กับคุณนะ แต่เขาไม่อยากแต่งงาน เพราะว่า ความสัมพันธ์ของครอบครัวเขา ของพ่อกับแม่เขาตอนที่เขายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ราบรื่น มันก็เลยให้ความรู้สึกที่ว่า จะแต่งทำไม แต่งแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ารักของเราจะยืนยาวนี่ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ตัวคุณน่ะด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีความใฝ่ฝันเนาะว่าเราอาจจะอยากแต่งงาน หรือเราอาจจะอยากสร้างชีวิตคู่ทำอะไรที่มันแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะก็อยากใส่ชุดเจ้าสาว อยากแต่งงานที่มันแบบ ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกับว่าเป็นการแสดงออก ทางสังคมด้วยว่า เราสองคนคุณกับเขาเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบใช้ชีวิตกันได้แบบให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Past life relationship คือเค้กมันชัดมากเลยว่ามันเป็นเรื่องราวในอดีตของเขานะคะ ที่มันส่งผลกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะอาจจะเป็นเรื่องราวนั่นแหละอย่างที่เค้กบอกมีเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่เขา ที่มันส่งผลต่อตัวเขาจิตใจเขา แล้วก็ ความสัมพันธ์ของตัวคุณพ่อเขากับตัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะต้องจัดการเรื่องปัญหาในอดีตให้ได้ หรือถ้าตัวคุณรู้ แล้วมีวิธีพูดคุยกับเขาให้เขาเปิดใจเพื่อคุยกับคุณเนี่ย คุณอาจจะช่วยเขาฮีลปัญหานั้นก็ได้นะ คุณอาจจะมีวิธีพูดกับเขาว่า การที่เราจับมือกันแน่นๆ เราสร้างครอบครัวไปด้วยกันอ่ะ มันจะไม่พัง มันจะแข็งแรง มันจะไม่เป็นแบบ อดีตที่เขาเคยเจอมา มันจะดีอะไรเงี้ย คุณสร้างความมั่นใจให้เขาได้ ซึ่งเค้กมองว่า คุณจะทำได้นะคะ การฮันนีมูนขึ้นมา คือณเวลาปัจจุบันเนี้ย คุณกับเขาอาจจะยังอยู่ในช่วงที่แบบ เอ้ย มันทำไมมันแต่งงานไม่ได้ หรือว่าคุณอยู่ในช่วง ที่แบบเป็นทางแยกว่าคนนึงอยากแต่ง คนนึงไม่อยากแต่ง เพราะแล้วเขาอาจจะไม่ยอมบอกปัญหาหรือว่าความจริงบางอย่างในเรื่องที่ว่าเขารู้สึก insecure รู้สึกไม่แน่ใจว่าแต่งแล้วมันอาจจะต้องเลิกหรือเปล่า มันอาจจะ ไปต่อไม่ได้ถึงตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ เค้กมองว่าที่มันสามารถไปต่อกันได้จริงๆเค้กมองว่าคุณสามารถสร้างความมั่นใจให้เขาได้ การที่คุณมั่นคงต่อความรู้สึกและคุณยืนยันว่าคุณจะอยู่ข้างเขาอะไรเงี้ย มันทำให้เขาแบบ ตัดสินใจที่จะ ลงหลักปักฐานกับคุณแต่งงานกับคุณเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ แล้วคราวนี้เค้กมองว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันด้วยนะ เป็นคู่กันมาตั้งแต่ในอดีตชาติอะค่ะ past life relationship หรือถ้าไม่ใช่อดีตชาตินะเราพูดถึงชาตินี้คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบ มันก็คนคู่กันอะคนคู่กันก็ต้องคู่กันอะอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยโอ้ยพอได้คบกับคุณอะเค้กมองว่าคุณ ในอดีตเขามันอาจจะแย่มากๆ มันแย่แย่จริงๆ แล้ว stay optimistic about your love life เนี่ยก็คือคิดบวก พยายามคิดบวกในความสัมพันธ์ ตัวคุณทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาต้องคิดบวก เขาต้องทำได้ ถ้าเขารักคุณน่ะ แล้วเขาเชื่อมั่นในตัวคุณน่ะ เขาคิดเลยว่าโอเคมันจะไม่อดีตมันจะไม่ซ้ำรอย มันจะไม่เกิดขึ้นอีก สิ่งที่เขาเคยเจอตอนเด็กๆ หรือแม้กระทั่งความรักครั้งเก่าของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับแฟนเก่าหรืออะไรเงี้ยที่มันเคยผ่านมาที่มันเคยพังมา มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีก และเขาคิดบวกมากๆเลยนะ การที่เขาได้รักคุณอ่ะ คือมันทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเขามีแรงฮึดสู้ ถึงแม้เขาอาจจะยังไม่ลืมเรื่องราวในอดีตอะแต่เขาก็อยากไปข้างหน้าเขาอยาก move on ได้ โดยที่มีคุณไปข้างๆด้วย และคุณก็เชื่อแบบนั้นนะคะ this could be the one คุณเชื่อด้วยนะว่าแบบ คนนี้แหละคือคนที่ใช่ คุณก็เชื่อซึ่งไพ่มันการันตีออกมาอยู่แล้วว่าเออมันใช่ มันคือคนที่ใช่จริงๆ this is the one, this is the right one อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ใช่จริงๆ this could be the one ซึ่งตัวคุณเองก็มีเซนส์ว่าคนเนี้ยใช่ และอย่างที่เค้กบอกว่าคุณอะทำให้เขาคิดบวก และทำให้เขาอยากเดินไปข้างหน้าค่ะ และเดินไปข้างหน้าแบบที่จับมือคุณแน่นด้วยนะ แน่นในที่นี้คือไม่ใช่แน่นจนอึดอัด แต่หมายถึงว่าจะไม่ปล่อยกัน ไม่ปล่อยมือกัน อันนี้ในความหมายของเค้กนะ เออ เขารู้นะคะว่าบางอย่างระหว่างคุณกับเขามันยังต้องปรับตัว มันยังต้องมีการพูดคุยกัน แม้ว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานแต่ถ้ายังคบหากันต่อไปเวลาเปลี่ยนนิสัยคนก็เปลี่ยน คนเราเปลี่ยนได้เสมอทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้การเปลี่ยนความแตกต่างระหว่างการความชอบทัศนคติหรืออะไรเงี้ยมันต้องปรับกันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เขามองว่ามันต่าง แต่เราสองคนก็รักกันได้ ส่วนตัวคุณเนี่ยในบางครั้งคุณเป็นคนที่รู้นะคะว่า ตอนไหนควรทำอะไร ตอนไหนไม่ควรทำอะไร ตอนไหนควรให้กำลังใจเขา ตอนไหนไม่ควร ตอนไหนที่คุณควรจะแสดงความคิดเห็น ตอนไหนที่คุณไม่ควร อะไรอย่างเงี้ย คือคุณเป็นคนที่รู้ว่าช่วงเวลาไหนมันจะพอเหมาะพอดีที่จะพูดคุยกันกับเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เขามีคุณนะ you deserve love มันทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเมื่อก่อน ตั้งแต่สมัยเขาเด็กๆ เขาไม่เคยได้รับความรักที่จริงจังและจริงใจ หรือจากแฟนเก่าความรักครั้งเก่าก็ตาม เขารู้สึกว่าการได้เจอคุณน่ะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี เขาไม่ได้แย่ เขาไม่ใช่คนที่ ไม่มีใครรักอะ โอ้เขาค่อนข้างที่จะ การที่เขาได้เจอคุณน่ะ การได้คบหากับคุณแล้วแบบได้จับมือคุณไป มันเป็นการที่แบบว่า เป็นความรู้สึกอยากขอบคุณน่ะ ที่มอบความรักนี้ให้ ขอบคุณที่ทำให้เขารู้ว่าจริงๆตัวเขาเองอ่ะ ก็มีค่ามากพอที่จะได้รับความรักที่ดีจากคุณ หรือจากใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายๆครั้งที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะถอย ไม่อยากจะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้แล้ว บางครั้งมันยาก เวลาที่คนเรามีปมในใจอะค่ะ ถ้าคุณคบกับเขาแล้วเขามีปมในใจใช่ไหม ในเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละเยอะแยะไปหมดตั้งแต่เขาเด็กจนโต แล้วคุณต้องเหมือนคล้ายๆเข้าไปช่วยเขาฮีล เข้าไปช่วยเขาแบบ คิดบวกในเรื่องของความรักอะ บางครั้งคุณรู้สึกว่า คุณท้อ แต่คุณไม่ถอย เพราะคุณรักเขา คุณยังมีความเชื่ออยู่เลยว่า คนเนี้ยจะเป็นคนที่ใช่ แต่บางครั้งที่มันเหนื่อยมากๆ หรือคุณทะเลาะกัน หรือคุณมีความคิดที่มันต่างอะ อย่างไอเนี้ย religion factor ใช่ไหม อะไรที่มันแบบทัศนคติที่มันต่างกัน คุณก็จะรู้สึกว่า ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็แบบท้อนะ แต่ไม่ถอยนะคะ ไม่ถอย ตัวเขาเนี่ยยิ่งคบไป เขายิ่งเชื่อใจคุณ ยิ่งรักคุณ deception นะคะ เขาไม่เคย deception กลับหัว เขาไม่เคยใส่หน้ากากเข้าหาคุณเลย เขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณมันเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และถ้าวันใดวันหนึ่งคุณมีการทะเลาะกัน หรือว่ามีการแบบไม่พูดคุยกันน่ะ คุณห่างหายกันไปไม่ได้นานหรอก เดี๋ยววันเวลาก็ พาคุณสองคนกลับมาอยู่ด้วยกันอีก เพราะอะไร เพราะมันคู่กันไง คุณเป็นคู่กันนะ มันก็ต้องกลับมาเจอกันปะ reconciliation นะคะ คราวนี้เนี่ย บางครั้งหลายๆครั้งเขารู้ว่า ความ อาจจะด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขาและคุณเนี่ยไม่ได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันหรือใช้เวลากัน2ต่อ2สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขารู้นะคะ แต่เขาก็พยายามนะคะ เขาอยากพยายามนะคะ ส่วนตัวคุณเองไม่ใช่แค่เขาที่รู้สึก คุณเองก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ romantic feeling มันกลับหัว ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคง แล้วมันแบบ อย่างที่เค้กบอกว่าจับมือกันแน่นไม่ปล่อยมือกันแน่นอน แต่ว่า บางครั้งอ่ะ คุณสองคนจะต้องหาเวลามาเพื่อเติมความหวานให้กันบ้าง ไม่ใช่แบบปล่อยให้มันแบบไม่หวานเลยอะไรอย่างเงี้ย คบกันไปแบบ กราฟหัวใจเป็นเส้นตรง มันก็จะแบบ มันเหมือนแบบ ชีวิตมันขาดสีสันขาดอะไรไปอ่ะ ก็พยายาม ฉันเพิ่งพูดเรื่องขาดเค้กเพิ่งพูดเรื่องขาดสีสันขาดอะไรไปใช่ปะดูไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยในฝั่งเขานะ passion เขาจะไม่ยอมให้ความสัมพันธ์นี้น่าเบื่อ เพราะเขารู้ว่าการที่ได้เจอคุณอ่ะมันคือเจอสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขาอะค่ะ คุณทำให้การที่คุณได้ทำให้คนคนหนึ่งได้รู้ว่าตัวเขามีค่ามากพอที่จะได้รับความรักที่ดี ได้เจอกับความรักที่ดี มันดีมากๆเลยนะ มันจะเป็นสุขที่แบบ สุขจนล้นสุขจนล้นใจอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขาจะไม่ยอมให้ความสัมพันธ์นี้น่าเบื่อนะคะ เขาจะเติมเต็ม passion ไฟมอดใช่ไหม เดี๋ยวเอาฟืนมาเติม เดี๋ยวจุดไฟใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนตัวคุณนะคะ ถ้าคุณรู้สึกงอนหรืออะไรเงี้ย ที่แบบเวลาเขาอาจจะทำงานบ้างงานเราไม่มีเวลาให้คุณอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาถูกบังคับให้โตตั้งแต่เด็กๆ หรือถูกบังคับให้เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือถูกบังคับให้แบบเป็นพี่ที่ต้องดูแลน้องหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาอาจจะ นิ่งๆนิดนึง ไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตั้งใจทำงานเพื่อแบบสร้างอนาคตนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคนแข็งๆนิดนึงอะค่ะ <laughs> เขาจนทำให้แบบความสัมพันธ์อาจจะน่าเบื่อในสายตาคุณบ้างในบางครั้ง เช่นแบบวาเลนไทน์ไม่มีดอกกุหลาบให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเติมเต็ม passion ให้เขาจะปรับตัวนะคะ ในอนาคตเขาจะปรับตัวนะคะ แล้วไพ่ขึ้นมาบอกว่าอยากให้คุณเนี่ย give your relationship a chance นะคะ ก็คือให้โอกาสนะ ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ New Love กลับหัวนะคะ ในฝั่งเขาต่อให้มีคนที่ใหม่ๆเข้ามาอยากเข้ามาพูดคุยสนใจในตัวเขาหลงเสน่ห์เขาเขาก็ไม่เปิดใจให้นะคะ เพราะเขามีคุณแล้วนะคะ ส่วนตัวคุณนะคะ ตัวคุณก็จะไม่ยอมปล่อยมือจากเขาอย่างที่เคบอกคุณท้อแต่คุณไม่ถอย separation กลับหัวนะคะ เราสองคนจะไม่แยกจากกัน เห็นไหม wedding กลับหัว คนคนนี้ wedding กลับหัวไม่ได้หมายความว่าคุณกับเขาจะไม่ได้แต่งงานกันนะคะ แต่มันหมายความว่าเขาซื้อเวลา เพราะอะไร มันมีเรื่องบางอย่างอย่างที่เค้กบอกอะที่เขาแบบ เขารักคุณ แต่เขาแบบ จะก้าวเข้าไปอยู่ในชีวิตการแต่งงานดีไหม เพราะเรื่องราวในอดีตของเขาอะค่ะ มันทำให้เขาไม่กล้า แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเขาปลดล็อกความรู้สึกอะไรบางอย่างได้แล้ว หลังจากที่เขามั่นใจในตัวคุณ หลังจากที่คุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ย มีความรักให้เขาแบบเป็นความรักที่จริงจังและจริงใจนะ เป็น true love ของกันและกันนะคะ พอเขาเชื่อใจคุณแล้วเนี่ย ไอ้ความรักตรงเนี้ย มันจะช่วยทำให้ wedding เนี่ยกลับมาเป็นแบบนี้ หัวตั้ง ก็คือแต่งงานกันได้แล้วไปฮันนีมูนเหมือนตอนแรกๆที่เราเปิดการ์ดอะนะคะ คือตอนนี้มันเป็นแค่แบบยังแต่งงานกันไม่ได้ เพราะเขาอาจจะแบบยึกยึกยักยักอะคิดคิดอยู่ในหัวว่าถ้าแต่งแล้วมันจะเป็นเหมือนอะไรเรื่องในอดีตอะที่เค้กเล่าไปตอนแรกอะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ It is safe for you to love นะคะ โอ้ยดีอ่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกเลยว่ามันปลอดภัยที่จะรัก และเมื่อไหร่ก็ตามเค้กเชื่อนะว่าอันเนี้ยขึ้นมาฝั่งเขานะ ถ้าใบเนี้ย มันขึ้นมาแบบเนี้ยแปลว่าอะไร มันใกล้แล้วนะคะ ที่ไอใบ wedding เนี่ย มันจะกลับมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเขาจะคิดได้ จะรู้สึกได้ และจะตัดสินใจได้ว่า เออ มันปลอดภัยนะ ที่เขาจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับคุณไป ในแบบที่ ปรับเปลี่ยนความกลัวในใจเขาให้มันน้อยลง ปรับเปลี่ยนความคิดที่ว่าไอ้การแต่งงานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนชีวิตของครอบครัวเขาหรือพ่อกับแม่เขาตอนที่เขาเด็กๆอะไรเงี้ย คือเขาจะเปลี่ยนความคิดนั้นไปนะคะ เขาจะรู้สึกปลอดภัยรู้สึก safe มากขึ้นที่จะก้าวเข้าไปอยู่ ในความเป็นแบบหนึ่งเดียวกันกับคุณนะคะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบเหมือนแหวนสองวงที่มันเกี่ยวกันไว้แบบนี้ใช่ไหมแต่ในอนาคตอ่ะเขาก็อยากที่จะแบบ เธอคือคนของฉัน ฉันคือคนของเธออะไรเงี้ย แบบเราเป็นคนคนเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ โอเคไพ่หมดแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบรักแท้เลยอะ soulmate twin flame อะไรเงี้ย ดีดีดีเค้กชอบมากอะอยากอ่านแบบนี้มานานแล้วหมายถึงว่าใช้ไพ่ Oracle สำหรับเนี้ยอ่านอะไรเงี้ยค่ะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย